การจัดประชุมในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและกรุงเทพมหานครและผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งล้วนแต่เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญ และก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการดำเนินการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งจะต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัด การประชุมชี้แจงการเตรียมการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นในครั้งนี้ จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพื่อให้การปฏิบัติงานทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่กำลังจะมีขึ้น จะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มอบหมายให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการเลือกตั้ง ภายใต้การ ควบคุมดูแลของคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เตรียมการในส่วนที่เกี่ยวข้องไว้พร้อมแล้วผมมีข้อมูลเบื้องต้นบางประการที่อยากแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ การที่หนึ่งก็คือก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนี้นะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เปิดให้บริการสายด่วน 1444 เพื่อให้ อำนวยความสะดวกในการให้ข้อมูลประชาชนที่สนใจจะขอรับทราบข้อมูลการเลือกตั้งและข่าวสารต่างๆเพื่อรองรับการเลือกตั้งท้องถิ่น ประเด็นที่สองที่อยากจะนำเรียนท่านเพื่อเป็นการเผยแพร่คือเว็บไซต์ของกกต.เนี่ย แล้วก็แอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับ แอปพลิเคชันนี้จะมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่สามารถสืบค้นได้ตลอดเวลาซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานเสมือนหนึ่งเป็นคู่มือน้อยๆที่อยู่ในมือท่านนะครับ รวมทั้งเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ประชาชนสามารถรับรู้ถึงคำตอบที่ต้องการในหลายๆด้าน ประการที่สามที่อยากนำเรียนท่านก็คือ อยากจะขอให้ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัด ช่วยกันประชาสัมพันธ์หรือให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะทำการสมัครรับเลือกตั้งนะครับเพราะการสมัครรับเลือกตั้งโดยขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม จะเป็นความผิดและจะถูกดำเนินคดีอาญาได้ ประการที่ 4 ก็สำคัญสำหรับภาวะการเช่นนี้นะครับ ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่จะต้องจัดขึ้นภายใต้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด ขอความกรุณา ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและการป้องกันแพร่ระบาดของโรคในทุกกระบวนการภายใต้กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องครับประการที่ 5 ก็คือขอให้มีการประชาสัมพันธ์แก่ประชาชนให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และก็ขอให้ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการเลือกตั้งด้วย ซึ่งจะช่วยส่งผลให้สามารถป้องกันการทุจริตในการเลือกตั้งได้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งกฎหมายใหม่นี้ก็มีมาตรการคุ้มครองประชาชนที่เป็นพลเมืองดีช่วยสอดส่อง การทุจริตและเป็นพยานในการสืบสวนไต่สวนและการนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษก็คือมาตรการคุ้มครองพยานการกันบุคคลไว้เป็นพยานโดยไม่ดำเนินคดีอาญา และยังมีการให้รางวัลแก่ผู้ชี้เบาะแสการทุจริตด้วยเช่นกัน ในโอกาสนี้นะครับผมขอ ขอบคุณท่านสันติธรยิ้มละไมนะครับ ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาบรรยายพิเศษ ขอขอบคุณท่านวิทยากรท่านอื่นๆท่านผู้เข้าร่วมการประชุมท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนตลอดจนท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันจัดการประชุมในครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมชี้แจงการเตรียมการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นณบัดนี้ขอขอบคุณครับ